สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน รินสาวอุบลจ้ะพี่น้อง
ไปไป
อัดแล้ว
สายแล้ว
ห้องล็อกสายแล้วพี่น้องไปทำงานไปทำงาน ยังคู่ยังอิ่มลงตรงนี้นะพี่น้องเนาะ
คุตำบักหุ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้คู่คู่ที่เข่าอันนี้คู่คู่ตำบักฮุง คู่สากคู่สากคู่คก นี่นี่นี่เมื่อได้นี่มื้อนี้หมู่บ้านไปซื้อบักกอกไปซื้อบักเกือคืนไปซื้อบักอันนี้ว่าบักเลนมา ตำบักฮุงพี่น้องรถหาแล้ว รถหาแล้ว มาน้ำกลนหมูเขาจ้าพี่น้อง อ้าวรถติดละบ้านเนี่ยมีไฟแดงบ่
ไฟแดง
รถติดไฟแดงล่ะตอนนี้
ไฟแดง ไฟแดงนะคะ
จอด ไฟแดงแล้ว ตอนนี้ก็มาหอดหนางานแล้วพี่น้องเรามาเห็นดอกไม้พี่น้องเฮ้ยดอก ดอกอันนี้คืองามจ้ะพี่น้อง ดอกนี้สวยจังเลยหอดหนางานแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย ถึงหนางานแล้ว พอหนางานแล้วก็ลุยงานต่อพี่น้อง มาถึงหน้างานแล้วก็ลุยงานต่อปรับทราย ปรับทรายร้อยเมตรแรก ดอกไม้สวยสวย ร้อยเมตรแรก นี่มันนี่ก็สิปรับฟังทางปรับสายฟังทางนี้ได้ไปน้องวันนี้ ปรับสายฟังทางนี้
ยังอยู่นี่
อืม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้สี่ก็นะคะอู้เห็นดอกไม้กันอุ้ยซ่อนพี่น้อง ดอกงามคักยังวะ เออดอกงามอะไร มาถ่ายแต่ดอกไม้แล้ว <laughs> ขอเอาไป คลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อไปทำงานก่อน ไปทำงานก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่ใหม่นะพี่น้องเด้อให้กำลังใจขอบคุณหลายๆจ้า นี่สาวบนกับทุกคอมเมนต์เลยเด้อพี่น้องเด้อ